สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวฟ่างนะคะ วันนี้นะคะข้าวฟ่างจะมารีวิวนะคะ รถนะคะ Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ รุ่น V นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด นะคะ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
มาแล้วล่ะค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถสีบรอนซ์ป้ายทะเบียนนี้สวยมาก หนึ่งเก้าห้า เป็นเลขที่มงคลมากๆ ด้านหน้าสวยนะคะ ตั้งแต่ไฟ ไฟตัดหมอกกันชนหน้าด้านข้างตัวล้อเนี่ย เป็นล้อ two-tone นะ ล้อ two-tone นะคะ สีเนี่ยก็จะออกสไตล์แบบ two-tone นะ ออกจะออกบรอนซ์ดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอ่ะภาษาเราจะเรียกสีบรอนซ์ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็จะแบบเขาจะมีการดีไซน์ของเขาในรุ่น Toyota Sienta V คันนี้ สวยปิ๊งมือเดียว สวยปิ๊งมือเดียวเลยคันนี้ ให้ดูสีรอบๆภายนอกก่อนนะคะ พร้อมใช้งานเลย ส่วนยางได้ลูกค้าโชคดีมากคนที่ซื้อต่อไปนะคะ ยางเนี่ยปีใหม่มากๆ ปี สองพันยี่สิบสอง ดูไม่ผิดนะคะ ยางปีใหม่มาก เหมือนลูกค้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ขายนะคะนำมา turn รถของทางเต็นท์นะคะนำคันนี้มาขาย turn รถของทางเต็นท์ไปใช้งาน ดังนั้นรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสวยเอี่ยมๆเลยนะคะ การันตีว่ารถไม่มีชน แล้วยังเป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วยนะคะ รถเจ็ดที่นั่ง ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด อยู่ในล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า นะคะ รีวิวโดยข้าวฟ่างนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ประตูข้างสไลด์อัตโนมัติ เหมาะกับการใช้งานในเมืองขึ้นลงสะดวกสบายสูงจากพื้นใต้ท้องรถเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อกี้กดข้างนอกแล้ว เรามากดข้างในผ่าน control ผ่านคนขับรถ นี่จะลองเปิดประตูให้ดูนะคะ โดยกดปุ่ม Open ภายในตัวรถนะคะ ประตูก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ทันทีเลยนะคะ อันนี้กดเปิดเรากดปิดนะคะ ผ่านคนขับรถโดยตรงนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ สะดวกสบายมากกับรถคันนี้ เอาเป็นว่าคันนี้สะดวกสบาย ขับสนุก ประหยัดน้ำมัน แล้วมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยครบครัน ในส่วนของภายในกุญแจมาแล้วเหยียบเบรก push start อ่ากุญแจสองดอกนะคะ เป็นตัวจริงทั้งคู่นะคะ push start ไปแล้วค่ะ นี่รถสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้ว ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเองเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ภายในสวยเรียบหรูดูดีที่นั่งห้องโดยสารก็กว้างด้วย หน้าจอเป็นจอ แอล อี ดี ขนาด แปด นิ้ว เครื่องเล่นวิทยุสัมผัสรองรับการใช้งานของ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ เอช ดี โอ้โห เต็มๆเลยเนี่ยค่ะ อ่า ฟังก์ชันก็แบบรับโทรศัพท์วางสายเชื่อมต่อมือถือในรถได้เลย เปิดเพลงผ่านช่องนั้นช่องนี้จุกยูแล้วแต่เรานะคะ ได้หมดเลย Air Auto นะคะ ก็มีกับ ตัวนี้เย็นมากฉ่ำมากนะคะ อยู่ที่เราปรับอยู่ที่ความต้องการนะคะ ก็แยกโซนได้เลยว่าใครต้องการเย็น ใครต้องการ เอ่อ อุ่นๆ อะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ความต้องการนะคะ หน้าจอ แปด นิ้ว Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ คอนโซลสวยนะคะ คอนโซลสวย อ๋อ เกียร์เนี่ย รู้สึกว่า อืม มี M บวก M ลบ เกียร์ต่ำ เกียร์สูง น่าจะ ห้า เกียร์นะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ไม่แน่ใจขออภัยด้วยนะคะ อ่า สวยพร้อมใช้งาน และนี่ก็คือการผ่าให้ลูกค้าดูแบบชัดๆ เรา ดึงแบบ ขอบยางให้เห็นเม็ดอาร์ตทุกจุดกันเลย รวมถึงขอบประตูกันเลยว่ารถคันนี้การันตีว่า firm ว่าไม่มีชนอย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้ตัวเลื่อนสไลด์ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ ขอบทุกตัวน็อตทุกตัวอาร์ตทุกตัว ผ่าให้ดูทุกบานนะคะ ว่ารถสวยไม่มีชนเดิมๆทุกจุด นี่เลยน็อตประตูสไลด์แบบเดิมทุกจุดประตูไม่เคยทำสีนะคะ ประตูไม่เคยทำสีน็อตเดิมทุกตัว ดังนั้นเราสามารถการันตีได้ค่ะ อ่า เมื่อกี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวา สองฝั่งเลย นี่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่าเราเนี่ยขายความเป็นจริงทุกจุดนะคะ ขายด้วยความซื่อสัตย์ทุกจุดนะคะ ดังนั้นรถทุกคันคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี นี่เลยค่ะ น็อตไม่มีขยับประตูเมื่อกี้ซ้ายอันนี้ขวานะคะ สวยมาก ให้น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้เอาไปเลยค่ะ เมื่อกี้ประตูซ้ายขวาเรามาดูประตูหลังก็คือประตูที่ห้านะคะ นี่เลยน็อตเดิมๆทุกจุดประตูท้ายไม่เคยเปลี่ยนประตูมาไม่มีการชนท้ายไม่มีการเก็บสีท้าย สวยทุกมุมละเอียดยิบถ่ายแบบนี้ค่อนข้างขายด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะคันนี้ Toyota Sienta ยกให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไหล่ทุกอย่างครบถ้วน อ่า อะไหล่ทุกอย่างครบถ้วน ผ่าให้ดูทีละจุดละจุด ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ นี่เลยอาร์ตเดิมทุกตัวนะคะ น็อตเดิมทุกตัวคันนี้ ให้ดูภายในอีกรอบนะคะ ความสวยงาม ให้ดูเต็มๆเลย รถอเนกประสงค์ P เอ้ย ขออนุญาตค่ะ รถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี หนึ่งร้อยแปด แรงม้า พี เอส นะคะ เราสามารถเติมน้ำมัน เก้าห้า เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้า ได้ อี สิบ อี ยี่สิบ อ่า แล้วในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอแถวที่สอง แถวที่สามนะคะ เราสามารถเชื่อมกับระบบของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ อ่า นี่แอร์หลัง แอร์หลังฉ่ำๆเลย ก็คือห้องโดยสารข้าง ข้างหลังอะค่ะ แถวตอนสอง แถวตอนสามจะได้ไม่ร้อนนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายได้ ได้รถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัว เอ็ม พี วี นะคะ อันนี้แบบมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เห็นว่า รถเนี่ย พร้อมใช้งานขนาดไหน ทั้งภายนอกภายในนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสู่ห้องเครื่อง แต่ว่านี้จะอัดแบบให้ละเอียด เพราะว่าเผื่อลูกค้าต่างจังหวัดที่ เอ่อ จะมาดูรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ กล้องมือถือค่อนข้างละเอียดนะคะ ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะ รถสวยขนาดนี้แล้วนะคะ รุ่นนี้ราคาไม่สูงด้วย ราคาบ้านมาก อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอาล่ะค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามารับชมและเทสไดรฟ์ได้นะคะ นัดทดลองขับได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะคะ เต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด อยู่ในล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า ติดต่อน้องข้าวฟ่างได้นะคะ ยินดีบริการรับใช้ลูกค้าทุกท่านเลย ภายในเป็นเบาะหนัง โอ้โห ทูโทนหายากมาก รถบ้านมือเดียวราคาบ้านมาก อ๋อ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ สี่ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ ประวัติดีดอกเบี้ยต่ำ ให้หมดทุกอย่างถ้าจบได้นะคะ ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่องเซลล์บริการดีใจดีนะคะ แล้วเข้ามาพบกันค่ะ เข้ามาสู่ห้องเครื่องแล้ว รถเนี่ย สวยไม่มีการแต่งหน้านะคะ สวยธรรมชาติจากโรงงาน อันนี้คือถ่ายฝั่งขวาของตัวรถนะคะ ถ่ายฝั่งขวา เราจะไล่กันทีละจุดนะคะ น็อตเดิมสติกเกอร์โรงงานครบ เครื่องเดิม เกียร์เดิม บอดี้เดิม ช่วงล่างดี ทุกอย่างแน่นครบถ้วนเช็คระยะศูนย์ทุกระยะนะคะ น้ำมันไม่มีการรั่วซึมนะคะ คานเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา น็อตเดิมทุกจุดคานข้างในอะค่ะ ก็ยังเป็นสีเดียวของโรงงานไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อนะคะ ไม่มีการย้อมแมว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รถสวยตรงปกทุกจุดนะคะ ให้เห็นกันแบบนี้เลย น็อตเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงก็น็อตเดิมเลยนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิม อ่า โตโยต้าสติกเกอร์โรงงาน อาร์ตซ้าย อาร์ตขวา ตัวปิดฝากระโปรงสวยนะคะ สวยสีเดิมเลยนะคะ ให้ร้อยคะแนนเต็มเลยคันนี้ไม่หักเลย บล็อกเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ เอาเป็นว่าสรุปกันนะคะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์นะคะ สวยมากๆ ถ้าใครชื่นชอบรถคันนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เข้ามาปรึกษา เข้ามาสอบถามข้อมูล เข้ามา test drive เข้ามาชมรถ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะคะ ชื่อเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด อยู่ในล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า นนทบุรีบางบัวทองนะคะ และถ้าสนใจนะคะ สายด่วนก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ติดต่อน้องข้าวฟ้างนะคะ และในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ